ครับ สวัสดีครับ เราอยู่กับชนบทสตอรี่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอาหารแพะขุนว่าจะขุนแพะยังไงให้อ้วน ต้นทุนต่ำ หรือไม่ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเยอะแยะเลย เราจะขุนยังไงให้อ้วน อ่า เข้าเรื่องกันเลย ไม่ต้องพูดเยอะ ส่วนตัวที่เลี้ยงมาที่ทำยังไงให้แพะขุนอ้วนเคยลองมาหลายวิธีแล้วนะครับ คนนู้นแนะนำมา ก็มีต้นทุนค่อนข้างสูง คนนี้แนะนำมาก็ต้นทุนก็มีก็ต้นก็มีต้นทุน อันนี้มาเป็นเรามาทำ อ่า เป็นแพะขุนโดยที่ต้นทุนต่ำ คือยังไง คือที่ที่ที่ฟาร์มของผมนั้น จะให้อาหารแพะหนักๆ ก็คือสองเวลา ก็คือช่วงเช้า ประมาณแปดโมงถึงเก้าโมง นั่นคืออาหารมื้อหนัก คือเยอะเยอะเลยนะครับแปดโมงถึงเก้าโมง และอีกรอบหนึ่งคือรอบบ่าย คือรอบบ่ายสองโมง จะให้สองเวลา จะให้อาหารแพะ ให้เขากินอาหารสองเวลา นั่นคือแพะแพะปกติทั่วไป ส่วนแพะขุนผมทำยังไง แพะขุนผมจะลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือแพะขุนน่ะคือเราแยกออกมาจากแม่มันอยู่แล้ว ของผมจะแยกมาประมาณสามเดือนนะผมแยกออกมาเลย มาขุนนี้ประมาณหนึ่งเดือน ไม่รู้ว่าลูกมันออกมาน้ำหนักมีเท่าไหร่อ่ะ ผมออกมาแยกออกมาเลยสามเดือน จับแยกแม่มันหย่านมเลย สองเดือนกว่าๆสามเดือนนี้จับแยกได้แล้ว วิธีขุนของผมก็คือที่ผมจะใช้ก็คือเช้าแปดโมง ไม่เกินเก้าโมง เหมือนแพะใหญ่ เหมือนแพะปกติทั่วไป เหมือนแพะแม่พันธุ์ทั่วไป ให้อาหารหนักไปเลยครับ อาหารหนักจำพวกอะไร ผมเน้นย้ำเสมอว่าช่วงเช้าผมจะไม่ค่อยให้กินหญ้า ถ้าไม่จำเป็น ผมจะให้เป็นกฐิน เช้าผมจะให้เป็นกฐิน เป็นกฐิน จะเป็นกระ ถ้าจะเป็นเพื่อนๆจะให้เป็น กฐินสับหรือเป็นกฐินทั้งต้นก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ได้เหมือนกันครับ แต่ให้มีปริมาณที่แพะพอกิน ให้แพะอิ่ม ถ้าเป็นแพะปกติทั่วไป แพะแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่ทั่วไป ที่เลี้ยงทั่วไป ก็คือเราจะให้เวลานี้เวลาเดียว แล้วก็อีกทีนึงก็ต้องรอบบ่ายเลย แต่ถ้าเป็นแพะขุน คือผมจะให้เขาทานจุกจิก ผมจะให้เขาทานจุกจิกคือยังไง พอกระถินเขากินหมดแล้ว เขาอิ่มแล้ว เขานอนกัน ประมาณสักสิบเอ็ดโมง ประมาณสักสิบเอ็ดโมง สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ย ผมให้อีกรอบนึง แต่ไม่ได้ให้เป็นกฐินนะครับ แต่ไม่ได้ให้เป็นกฐิน ผมจะให้เป็น หญ้าแทน ประมาณสิบเอ็ด สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ย ผมให้ไปอีกรอบนึงเป็นหญ้าแทน แล้วเขาก็จะอิ่มยาวไปจนถึง เขาจะกินใช้ระยะเวลาในการกินก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง เขาจะอิ่มยาวไปถึงช่วงบ่ายสอง ให้อาหารหนักอีกครั้งหนึ่ง ให้อาหารหนักอีกครั้งหนึ่ง พอมารอบเย็น พอมารอบเย็น สี่โมงเย็น เขากินอาหารหนักเขาอิ่มแล้วเขานอนกำลังนอนเขาอยู่แล้ว สี่โมงเย็น ผมให้อีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ได้ให้ปริมาณที่เยอะนะครับ คือให้ปริมาณที่ อ่า เขา เขากิน กินหมดครับ ไม่ได้ให้แบบว่า เขากินแบบ ให้เขากินแบบอิ่มเลย คืออาหารจุกจิกนะครับ คือเป็นอาหารเขาเรียกว่าอะไร อาหารว่างครับ คือให้เขาปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ได้ให้เยอะจนเกินไป อ่า ส่วน ส่วนอาหารหนักเราก็ให้เยอะตามปกติ เราให้ตามปกติที่เขากินหมด ให้หลังจากอาหารหนักประมาณสักสองชั่วโมง ให้เขามีเวลาย่อยนิดนึง แล้วเขาจะกินอีกกินจุกจิกเข้าไป แล้วถามว่า บางคนบอกว่า อาหารจุกจิกอ่ะ เป็นอะไรได้บ้าง เป็นหญ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีต้นทุน ให้เป็นหญ้าเลยครับเพื่อน ให้เป็นหญ้าเลย ไปหาเกี่ยวหญ้ามาเลยครับ หาเกี่ยวหญ้าทั่วๆไป หาเกี่ยวหญ้าเลย หรือบ้านใครมีพืชตระกูลถั่ว พวกถั่วเหลือง ถั่วกากถั่วเหลือง กากถั่วเขียว กากถั่วเหลือง กากถั่วเขียว ก็ให้ได้เหมือนกัน เป็นอาหารว่าง เป็นอาหารว่างของเขาหลังจากอาหารมื้อหนัก หรือถ้าบางคนขยัน อาหารมื้อหนักเขา เขากินเสร็จแล้ว สมมติว่าเราให้เวลาอาหารแปดโมง เขากินอิ่มแล้ว ระยะเวลาประมาณเก้าโมง เขากินอิ่มแล้ว เขาเลิกกินละ อ่ะ สิบโมงเราให้อาหารอีกทีหนึ่ง พอเอาให้อาหารแต่เราให้น้อยๆนะครับ ไม่ได้ให้เยอะ ให้แค่ครับ แบบถ้าเป็นหัวอาหารนะ ให้น้อยๆ สักสมมติว่าแพะมีสักสิบตัวเงี้ย ให้หัวอาหารเขาสักแค่ หนึ่งชามก็พอ หนึ่งชามก็ประมาณหนึ่งกิโล ให้สิบตัวให้เขาหนึ่งกิโลพอ แค่นั้นพอ ให้เขากินไป สักสิบเอ็ดโมง ให้เขาอีกสักหนึ่งกิโล เที่ยงให้หนึ่งกิโล บ่ายสองให้หนึ่งกิโล เอ้ย เที่ยง เที่ยงหนึ่งกิโล บ่ายโมงหนึ่งกิโล พอมาบ่ายสองก็เป็นอาหารหนัก จะเป็นกฐินหรือเป็นหญ้าก็ได้ครับ เป็นรอบบ่าย แต่ผมรอบบ่ายผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆให้แพะกินหญ้านะครับ เพราะว่า เขาจะใช้พลังงานในการเคี้ยวเอื้องอ่ะ ก็คือเขาต้องการใย เขา เขาต้องการ เขาเรียกอาหารหยาบ ก็คืออาหารหยาบก็คือกากอาหารค่อนข้างเยอะ พวกหญ้าพวกอะไรพวกเนี้ย พวกหญ้านะครับ ก็คือตอนบ่ายผมแนะนำเน้นย้ำเลยว่าควรเป็นหญ้าดีกว่ากฐินนะครับ พอบ่ายสองเราให้อาหารหนักเสร็จปุ๊บ ให้กินหญ้าเสร็จปั๊บ เขาตอนบ่ายเขาจะใช้ระยะเวลากินค่อนข้างนานกว่าตอนเช้านะครับ สักสี่โมงเย็นแล้วกัน ให้สักรอบหนึ่ง ห้าโมงเย็นอีกสักรอบหนึ่ง หัวอาหารอีกสักหนึ่งกิโลห้าโมงเย็นหนึ่งกิโลสี่โมงเย็นอีกหนึ่งกิโล เบ็ดเสร็จเราให้ไปตอน อ่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมง แล้วก็สี่โมงห้าโมงหกชามหกกิโล หกกิโลแต่เพื่อนๆบางคนก็ไม่อาจจะไม่ได้ให้ถึงขนาดนั้นนะครับอันนี้ผมพูดไว้เผื่อแบบไปไปปรับประยุกต์กันใช้เอา บางคนมีต้นทุนในการให้หัวอาหารซื้อหัวอาหาร บางคน ไม่มีต้นทุนในการซื้อหัวอาหารผมแนะนำเป็นอาหารอื่นจุกจิกในระยะเวลาว่างระยะเวลาที่เขาเหมือนอาหารว่างของคนเราครับทำไมบางคนกินจุกจิกแล้วอ้วน ใช่ไหมครับ ก็คือแพะจะอ้วนได้ก็ต่อเมื่อ ก็คือเหมือนมนุษย์เลยครับแพะมันก็มีค่า บี เอ็ม อาร์ ของมันอะ ค่า บี เอ็ม อาร์ อัตราการเผาผลาญร่างกายต่อวันที่ร่างกายจะดำรงชีวิตอยู่ได้ต้องใช้พลังงานเท่าไหร่สมมุติว่าแพะ อ่าอย่างอย่างเราเนี่ยครับอย่างพวกเราอย่างคนเราเนี่ย อัตราการเผาผลาญร่างกายจะอยู่ที่ประมาณพันกว่า พันสองพันสามพันสี่พันห้าแล้วแต่บุคคล ค่า บี เอ็ม อาร์ ของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน ถ้ารู้ว่า เราดำรงชีวิตอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้อง เราต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ในการดำรงชีวิตตอนหนึ่งวันอย่างมนุษย์เรานะครับอย่างผมอ่ะพันห้า ถ้าผมกินอาหารที่มีแคลอรี่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่อ่ะ ผมก็มีสิทธิ์อ้วนละก็คือ ผัดกะเพราสามจานอ่ะ ผัดกะเพราหมูราดข้าวสามจานผมก็เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แคลละ ผมก็เกินห้าร้อยแคลละแล้วก็ถ้าผมกินอย่างอื่นอ่ะ จำพวก ขนมหวาน ขนมไทยเนี่ยตัวดีเลย ผมก็อ้วนละ ก็เหมือนกันครับแพะก็เหมือนกันถ้าเขากินเกินค่าเผาผลาญพลังงาน ของเขาเขาก็อ้วนได้เหมือนกัน ก็คือพยายามเน้นถ้าอยากให้อ้วนก็คือเน้นให้กินจุกจิก ก็คือ กินถึงเวลา ไม่ใช่ให้แม่ไม่ได้เราไม่ได้ให้กินเหมือนพวกที่เป็นแพะพ่อแพะแม่นะครับ ก็คือเราจะให้เขากิน กินเป็นแบบกินมื้อหนักสองมื้อเหมือนเดิมเหมือนกับแพะพ่อแพะพ่อพันธุ์แพะแม่แพะแม่พันธุ์ทั่วไป แต่เราจะเพิ่มเมนูเข้าไปคืออาหารจุกจิกของเขาจะเป็นอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นหญ้าไม่จำเป็นต้องเป็น เป็นอะไรก็ได้ครับเป็นอาหารประเภทไหนก็ได้เป็นกระถินก็ได้เป็นอะไรก็ได้ครับเป็นกระถินเป็นหญ้าเป็น ข้าวโพด เป็น อ่าลำอ่อนก็ได้หัวอาหารก็ได้ อ่า อ่ามันสำปะหลังตากแห้งมันสำปะหลังของผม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 ต้องบอกว่าแนะนำให้ตากแห้งก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นมันสำปะหลังผมไม่ค่อยอยากแนะนำนะครับเพราะว่ามันมันสำปะหลังอ่ะ มันมีสารไซยาไนด์อยู่ ไฮโดรไซยาไนด์หรือโซเดียมไซยาไนด์ผมก็ไม่ผมผมจำไม่ได้ละผมจำไม่ชื่อไม่ค่อยได้แต่ผมจำได้มันมีสารตัวเนี้ย มันทำให้สัตว์เกิดอาการท้องอืดและครรภ์เป็นพิษได้นะครับผมเลยไม่แนะนำ ไม่ค่อยแนะนำให้ให้ให้ทานมันสำปะหลังเท่าไหร่เว้นแต่ เว้นแต่มันสำปะหลังที่ เราปลูกเองเราไม่ได้ฉีดยาระเบิดหัวมันอะไรพวกนี้ถ้ามันที่เราไปซื้อทั่วไปไงเขาก็ฉีดยาระเบิดหัวมันก็คือหัวมันสำปะหลังอ่ะจะ เก็บ เก็บยาเอาไว้นะครับจะเก็บยาเอาไว้ข้าวโพดก็เหมือนกันนะครับข้าวโพดที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรบางคนไปซื้อเขาเรียกว่าที่เวลาเขาที่เขาสีข้าวโพดอ่ะมันจะมีลำพวนข้าวโพดขายเนาะซื้อลำพวนข้าวโพดมาให้แพะกินอะไรไปให้แพะกินมาให้วัวกินอะไรเงี้ย ข้าวโพดเขาก่อนที่เขาเก็บเกี่ยวเขาจะฉีดยาเผาไหม้นะครับบางเจ้านะครับฉีดยาเผาไหม้แล้วก็ให้รถเกี่ยวลงไปเกี่ยว ก็คือมันจะเป็นอันตรายต่อสัตว์เพราะมันเก็บสะสมในร่างกายแล้วมันไม่ดีนะครับ พูดง่ายๆคือของที่ มันไม่มีสารพิษดีที่สุดครับ คืออย่างพวกกระถินพวกหญ้าที่เราไปเกี่ยวเองเรารู้ตรงนั้นตรงนี้เขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้าไม่ได้ฉีดยาดูดซึมยาเผาไหม้อะไรพวกเนี้ย แนะนำเป็นพวกนั้นมากกว่าหรือไม่ก็ถ้าคนมีที่มีต้นทุนหน่อยก็แนะนำเป็นหัวอาหาร อาจจะไม่จำเป็นต้องให้ อ่าหนึ่งกิโลอย่างที่ผมบอกนะอันนี้ผมบอกพูดไว้คร่าวๆผมพูดผมพูด เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเลขที่ตั้งขึ้นมาเองบางทีเพื่อนบางคนอาจให้ เอามีแพะสิบตัว เอามึงกินกันคนละ กำมือกำมือกำมือตัวละกำมือหรือไม่ก็สักครึ่งชาม แต่เราอาจจะไม่ได้ให้ทุกชั่วโมงอาจจะให้อีกแค่อ่าพอหลังจากอาหารเช้าอาหารหนักเช้ารอบเช้าเราก็ให้อีกแค่สักครั้งหนึ่ง พอรอบบ่ายอาหารหลังอาหารหนักเราให้อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นก็พอก็ได้นะครับ คือมันไม่จำเป็นมันจะไม่มีการเลี้ยงการไม่มีการสูตรมันจะไม่มีสูตรการเลี้ยงที่ตายตัว ก็คือหลายๆคนน่ะ จะมองว่าเป็นการสูตรเป็นเป็นสูตรการเลี้ยงที่ตายตัวจริงๆไม่ใช่นะครับอยู่ที่การเราประยุกต์ใช้เพราะว่าเวลาของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากันนะครับบางคนมีเวลามากบางคนมีเวลาน้อยบางคนไม่มีเวลาเลย ก็อยู่ที่อยู่ที่ เวลาของ เพื่อนๆทุกคนที่ อ่าจะให้เวลากับ แพะจะให้เวลากับสัตว์ที่เราเลี้ยงมากแค่ไหน อ่า สำหรับคลิปนี้ คุยกันแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะนาน ติดตามและรับชม จากช่องชนบทสตอรี่ของเรา ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วย และจะมีคลิปความรู้ เกี่ยวกับ อาหารการกิน ของแพะ เกี่ยวกับ แก้ไขอาการแพะแพะไม่ให้แม่กินนมแม่ไม่ให้ลูกกินนมซึ่งมีแน่นอน ทุกที่มีแน่นอนผมมีวิธีแก้ปัญหา งั้นเป็นคลิปหน้าผมจะ บอกวิธี ทำให้ บอกวิธี ทำให้แพะ ที่แม่ไม่ยอมให้กินให้ลูกกินนมจะผมมีวิธีจะทำให้ลูกมันกลับมาให้แม่มันยอมให้กินนมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทสตอรี่ของเราด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ